โดน โดนที่จ้ะ มันจะไปเหลือเลยหนังกูซูอยู่ครับผม เป็นไหน บอกแล้ว บ่เหมือนง่ายเด้ครับผม พี่น้อง บักใหญ่ โอ้โห กับดักคือบ่เห็น โดนอีก โดนอีกครับผมพี่น้อง โอ้โห ตัวที่สองครับ เดี๋ยว เรียงหลังเลย วางแล้วตัว วางแล้วตัว พุ่นนะ อยู่ทางในพุ่นนะครับ เพีย ใส่ไว้เพีย โอ้โห สวีดัส สวัสดีครับ เป็นลมๆ เนาะมื้อนี้พี่น้อง คือฝนสิตกแท้ มา มื้อที่สองไม้นี่ครับผม มื้อเช้าได้ไปแล้ว ตัวหนึ่ง พุ่น ป่ายูคาเฮา มื้อที่ห้าครับผม <laughs> เดี๋ยวสิถอดออกอยู่ นี่ครับ ถืกอยู่นี่เลยพี่น้อง ที่หมายหนึ่งอยู่ใกล้ๆ กันนี่ เห็นฮอยมัน หลังนี้สิถอดออกซะดอก ใส่ไว้จักสามหลังพอ ไปหาใส่หมายอื่น นี่ฮอยมันเข่าอยู่เด้พี่น้องครับ มีตัวอื่นอีกอยู่เด้ กลับบ่ดู ป่ายูคาได้บักใหญ่เลยมื้อเช้านี่ คล้ายๆ ฮอยมันมาจกกินทางหลัง ทางหลังกลับ เป็นตัวอื่นอีกครับ ฮอยหนู มีไม้อยู่เลยพี่น้อง หลังนี้บ่เข้า แต่ว่าหลังนี้ฮอยเข้าครับผม มื่น <coughs> มือน้อย บังคับให้มันมากินหม่องนี้ ใส่มิ้นหลายก็สิหนีบมือเจ้าของ หนูบ่หลายตัวดอกครับ สามหลัง ไป ย่างไปเบิ่ง ขี่รถไปเลย ใกล้ๆ ว่าฮอยหนูแล้วครับ จักสิใหม่จักสิเก่า พี่น้อง งามอยู่เด้ ทรงใหม่อยู่เด้ ปากขวยเลยครับผม สวยเขา ยังมีถืกมื้อเช้า ใส่ละเอียด เจอหมายมาอีกอยู่ครับ เดี๋ยวใส่อยู่นี่ก่อน ใส่ไปเรื่อยๆ แต่เขาบ่หลายดอก แต่พี่น้องว่าใส่เขาหลาย หลังเดียวพอ ไปครับผม เข้าไปใส่ในป่า วันที่ 5 ในป่ายูคาครับผม เดี๋ยวถ้าถืกจักตัวหนึ่งมื้ออื่นเดี๋ยวออกละ ไปหาใส่หมายใหม่ ถ้าบ่ถืกก็สิใส่ต่อ นี่ฮอยแปวมันพี่น้อง หม่องนี้เข้าแก้งคักเลย กลับบ่ดีด กลับหลังน่ะ ถอดออกจากหม่องหั้นมา มาใส่ไว้ทางนี้ เนี่ย ทางนี้ก็ฮอยเข้าอยู่เด้ กับหลังนี่ นี่พี่น้อง หนูหลายอยู่เด้ครับ บ่ทันเข้า ไป พี่น้อง นี่ฝั่งนี้เหลือสองหลัง เน้นไฟฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลังอยู่นี่ ไปครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้า สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ คือเก่าล่ะพี่น้องครับผม เบิ่งฮอยเที่ยวหลาย จนเป็นคลองเหมือนล่ะ เที่ยวมายามหนูมานี่ มื้อที่สองครับ มาใส่หลายเที่ยแล้วล่ะ วันที่สอง ได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับ โห หนูซิ่งตาสวด โอ้ หนูใหญ่หมดบ่พี่น้อง ถอดออกกันนะ หนูซิ่งเข่าเหรอ นี่หนูตัวเดียวบ่ เอ้ห้อยเข่าอยู่เด้พี่น้องครับ มันไหมขี่มันไหม นี่อยู่เด้ ครับเข้าคือบดีด ทางนี้กับบดีดครับ ไปจักสองหลัง ปลาอยู่ข้ามือที่หา สองหลังครับยุหัน ใกล้กันเลยเดี๋ยวขี่รถไปเลย โดนไหมเอ่ยซื่อๆอยู่ โอ้ บ่เข่าครับ โอ้มันควัดอยู่ตัวนี้พี่น้อง นี่ครับควัดออกมาอยู่ คือบ่เข่ากินนะ ไป ในป่าเฮาดีกว่า ป่านี่มือที่ คือมีหอยคนฟัน มือที่หาครับ ในมือละโตมือละตัว อยู่ในป่านี่พี่น้อง เอาทีละซ้ำนี่ละ เมืองมือนี่สิเป็นยังไง หนูเหลือเด้ เหลือหลายตัวอยู่ ก็เลยใส่แซ่ไว้ เป็นยังไงบ้างเอ่ย หากินง่ายๆ สูตรนี่ บ่เข้า บ่มีหนูมาเข้าหรอกพี่น้อง เอาออกกันนะ หลังอยู่นี่ เขาได้บักใหญ่ไปอยู่หั่น ไปใส่หมายอื่น บ่เข้าครับผม โดน โดนดิจ้ะ มันจะไปเหลือเลย หนังกูซูอยู่ครับผม เป็นไหน บอกแล้ว บ่เหมือนง่ายเด้อครับผม พี่น้อง บักใหญ่ โอ้โหย บ่ได้เหมือนง่าย หนูอยู่นี่ โอ้โหย บ้าไปแล้ว ผู้ชายคนนี้ ยังโดนอีกเหมือนเดิมครับผม เอ้ย สิรอดจากเงื้อมือดำคูรูขี้หลีผู้นี้ไปได้จั่งใด กับดักคือบ่เห็น โดนอีก โดนอีกครับผมพี่น้อง โอ้โห ตัวที่สองครับ เดี๋ยว เรียงหลังเลย วางหรือตัว วางหรือตัว พุ่นนะ อยู่ทางในพุ่นนะครับ เพีย ใส่ไปเพีย โอ้โห บักจัก บักจักอีกแล้ว โอ้โห บักจักอีกแล้วครับ โอ้โห หลังนี้ฮอยเข่าอีก โอ้โห มีตัวงามครับมื้อนี้ ยาว ยาวถึงตัวเสียวางไหนครับผม ฮอยเข่าอยู่ครับ ใส่ไว้ก่อน เอาที่หมู่มันถือกออกก่อน เฮ้ย สิรอดอยู่บ่ สิรอดอยู่ติ ตัวบักอย่างงามเนาะ วันนี้จัดไปสอง วันนี้จัดไปสองเลย ที่เด็ดเฮาอะ ทางนี้บ่มาเลย หมดแล้วครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ย ตัวงามแฮงพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม อีกสองหลังอยู่นี่ มันเหมือนละติบาทนี่ หนูอยู่นี่ กลับยังเดียอยู่ใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้อีกจักมือก่อนครับมือที่6มือที่หาจัดไปสองเลยพี่น้อง อีหยังเขาเกือบ โอ้ยหมดไหม หมดอันนี้ยังคันเลยนะครับเป็นตุ่มเลยสิกัด ผมนุ่มสลวยสวยเก๋โตงามครับพี่น้อง โอ้ยหมดงามเดียง ไปออกไปข้างนอก สองแต้มครับพี่น้อง สวยเลย ไปสรุปผลงานกันอยู่ข้างนอก ที่เด็ดบ่ ป้านี่ บ่พลาดจักมือเลยครับผม งูหลาย มึงพี่น้องหนูไหม ใส่ด้วยกันเลยครับผม ใส่ด้วยกันเลยสองแต้ม สวยๆเลย <laughs> ฟันเหลืองเป็นข้าวโพด ตัวงามเลยพี่น้องครับ สองแต้มผมนุ่มสลวยสวยเก๋อย่างกับเธอใช้สันซิลกับครีมนวดโดบ ฟันเหลืองเป็นข้าวโพดเหมือนเดิมโตกำลังขว กำลังออมเลยพี่น้องครับใส่นี่ สองแต้มครับหมู่บ้านเขาได้บักใหญ่ บักยักษ์ไป มื้อนี้ได้จัดมาอีกสองครับผม ชูมือได้ตัวเดียวมื้อนี้จัดไปสองเลยในป่านี่ สำหรับไม้อยู่ในสางเขากะใส่ไปก่อน เดี๋ยวไปหาไม้ไม้ใส่อีกพี่น้องครับไปหาไม้ไม้ใส่น้ำถอดกลับออกมาหลายหลายหลังอยู่ 3-4 หลัง ไปหาไม้ไม้ใส่พร้อม ไม้นี่ก็ดีใส่ไปอีกอย่ามันเหมือดครับผม ได้ไปหา6ตัวแล้วเนาะ หนูนานี่ก็คือว่าแหละครับมันไม่ได้หลาย ยังตอนเกี่ยวเข่า ใหม่ๆ เอาพอได้อยู่ได้กินคือเก่าแล้วพี่น้องครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจด้วยครับพี่น้องครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม ช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮาคือเก่า ทั้ง YouTube และก็ Facebook ผู้ชายคนนี้ บ่มีคำว่าพลาด เป็นไงครับผม สวยๆเลยสองแต้ม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ